สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ มา ติดตามผลงานนะครับ สารย่อยสลายตอซังฟางข้าวกำจัดข้าวดีดนะครับ แล้วก็ฮอร์โมนลุงตี๋ตองแปดนะครับ ที่บ้านตำบลแม่ละกานะครับอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ที่แปลงนาของป้านางกับลุงชัยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณลุงกัน คุณป้าไม่อยู่นะครับวันนี้
ค่ะ
คุณลุงครับลุง มีความรู้สึกยังไงครับ ที่ใช้ตัวตองแปดตัวกำจัดข้าวดีด
ก็รู้สึกว่าข้าวแน่นดีหนาดีออกสม่ำเสมอ
อืม คือสมบูรณ์มากเลยเนาะ
สมบูรณ์นะครับ
สมบูรณ์มากถูกใจเลยล่ะ
ถูกใจเลยล่ะ
แล้วก็ข้าวดีดอะลุงเห็นว่ามันลดได้เยอะไหม
ข้าวดีดก็ลดไปมากเลยล่ะ
มันก็บางเลยเนาะ
อ่า
ก็ลดลงไปนะ
บางไปเยอะเลย
ค่ะ นี่ค่ะ
แล้วตัวฮอร์โมนนะลุงตัวเร่งรากขยายกอเนี่ยลุงที่ลุงใช้เนี่ยลุงเห็นว่ามันแตกกอเยอะไหม
ข้าวสวยมาก
ก็แตกกอดีสมบูรณ์ดีเขียวอยู่ตลอด
อืม
เขียวตลอดเลยนะครับ
เขียวนานเขียวทนเลย
เขียวนานเขียวทนต้นแข็งด้วย
ต้นแข็งใบตั้งแบบนี้เลยนะคะทุกคน
แล้วก็ข้าวออกมามันไม่มีรวงแบบเป็นตำหนิหนอนแมลงกวนเลยเนาะ
อ่า
อืม ข้าวสมบูรณ์มากเลย นี่ค่ะ ใบตั้งตรงเลยนะ เห็นแล้วก็ปลื้มนะลุง
ปลื้ม
รอบนี้ได้ผลผลิตดีแน่เลย
<laughs> ก็คิดว่างั้นแหละ
เกรียนกว่าทุกรอบ
เดี๋ยวรอบนี้เราก็มาดูนะครับว่าข้าวดีดเราก็ลดได้เป็นบางส่วนนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ อืม
ครับ
แต่ข้าวเรารุ่นนี้ข้าวเราขึ้นแน่น
ประปราย ใช
แล้วก็ออกรวงสมบูรณ์มากเลย
่ หนาตึ๊บเลยเนาะข้าว
ครับ
สวยมากเลย เห็นแล้วชื่นใจมากเลยทุกคน อยากให้ชาวนาได้แบบนี้กันเยอะๆเนาะ
อ่า
ครับ
จะได้ปลดหนี้ปลดสิน
จะได้ปลดหนี้ปลดสินกัน
ใช่ใช่ จะได้ลด
ใครๆก็อยากได้ข้าวสวยเนาะ
ค่าต้นทุนด้วยนะลุงนะ
อ่า
เรามาจ้างตัดข้าวดีดก็ต้นทุนก็สูง
อืม ค่ะ ท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดนะคะหญ้าวัชพืชในนาเยอะค่ะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์
099 ครับ 4199366 นะครับ
ค่ะ
ก็โทรมาพูดคุยกันก่อนนะครับ
อ่า
เดี๋ยวจะโทรมาสอบถามลุงนะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์ลุงไว้ให้ด้วยมาโทรมาสอบถามกันดูว่าคุณลุงใช้แล้วมีผลลัพธ์ยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็โทรมาคุยกันดู
ข้าวสวยจริงหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมคะ แต่อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ ข้าวไม่โกหกอยู่แล้วนะคะทุกคน ผลงานชัดเจน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปดีๆถัดไป ว่าเราจะไปช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดที่จังหวัดไหนกันเนาะ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ